สวัสดียามเช้าๆครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศเพิ่งเลิกงานมานะครับ เดินทางมาถึงบ้านนะครับอาบน้ำเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ ก็ได้ไส้กรอกแซ่บๆมาจากโรงงานบ้านนะครับ มาทานที่บ้านนะเพื่อนๆนะ มาครับเพื่อนๆนะทักทายยามเช้าๆนะครับ ทานไส้กรอกแซ่บๆด้วยกันนะครับ บรรยากาศของเรายามเช้าๆนะครับเพื่อนๆนะ อากาศดีมากก็อากาศดีมากเพื่อนๆนะเช้าๆนี้เราก็จะได้ยินเสียงนกร้องทุกวันนะครับเพื่อนๆนะ ไส้กรอกไส้กรอกนะครับ กับผักนะเพื่อนๆนะ มาครับมาครับทานไส้กรอกอร่อยแซ่บด้วยกันเพื่อนๆนะ ผักกรอบมาก ครับไส้กรอกของเรา ส่งความสุขทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆครับ บรรยากาศเพิ่งเลิกงานมาครับเพื่อนๆนะ เดินทางมาถึงบ้านนะครับก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับ ไส้กรอกของเรา นะครับ กับผักครับเพื่อน วันนี้มีพริกสดมาด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายยามเช้าๆครับ เพิ่งเลิกงานมาแล้วเพื่อนๆ พิกัดของผมอยู่บ้านเบิกเพื่อนๆอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ ทำงานโรงงานนะเพื่อนๆนะ วันนี้มาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆก่อนนะครับนั่งทานไส้กรอกแซ่บๆก่อนครับ ส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ หากเพื่อนๆทานไส้กรอกด้วยกันครับ บรรยากาศของเรายามเช้าๆครับ ไส้กรอก วันนี้มีโอกาสก็มาทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆหน่อยครับ ครับไส้กรอก ส่วนมากผมจะ แฟนจะซื้อให้มาทานตอนเช้าๆนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นกะบ่ายก็คือกะกลางคืนนะเพื่อนๆ เขาจะซื้อให้มาทาน ที่บ้านนะครับ วันละถุง <laughs> นะครับถ้าเป็นกะกลางวันจะไม่ได้ซื้อมาครับเพื่อนๆนะ ผักหมดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวไปผักก่อนเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้างบ้านเขาก็ตื่นกันหมดแล้วเพื่อนๆ บรรยากาศบ้านๆเพื่อนๆนะ ได้หั่นผักก่อน นี่เขียง นี่มีด <laughs> นะครับ ก็จะนั่งทักทายเพื่อนๆอยู่ประมาณสักพักหนึ่งนะครับนี่ผัก กินผักเยอะๆเพื่อนๆไส้กรอกถุงเดียว <laughs> ดีไหมเพื่อนๆนะเป็นคนชอบทานผักนะเพื่อนๆนะ ดีไม่ได้ต้มมาม่าชดน้ำนะเพื่อนๆนะมาม่าเราก็มีเป็นลังๆเนี่ย เช้าๆบางทีอากาศดีๆกันเนี่ยเพื่อนๆนะมาม่า ตุนไว้เป็นลังๆนะครับ ไม่ได้ต้มสดน้ำร้อนๆนะ ก็ได้นะเพื่อนๆนะ เอาสักหน่อยนะเพื่อนๆนะ โอ้ โอ้ ฝาหม้อหลุด <laughs> ฝาหม้อหลุด เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้เพื่อนๆ ฝาหม้อปิดถัง ปิดกระทะ เมื่อกี้เอียง หลุดตกลงไปข้างล่าง โอ้ยลืมไปเพื่อน แก๊สหมด <laughs> เดี๋ยวไม่นี่ดีกว่า เช้านี้เดี๋ยวโทรให้เขามาส่งแก๊สให้นะครับ ข้างล่างยังไม่ตื่นนะเพื่อนๆนะข้างล่างก็จะมีเตา มีถังแก๊สอยู่ ไปลงไปเก็บฝาหม้อก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ฝาหม้อหลุด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้าไม่หลับไม่นอน
กินไส้กรอกอยู่
สุดยอดเลย
<laughs> คนเขาบอกไม่หลับไม่นอน นี่ฝาหม้อเพื่อนๆ จะรีบนอนไปไหน นี่เพื่อนบรรยากาศข้างล่าง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีเพื่อนๆนะเดี๋ยวก็นอนพักผ่อนแล้วนะต้องทานอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มีโอกาสก็มาทักทายเพื่อนๆพี่น้อง <laughs> ฝาหม้อหลุดเขาจะใช้ไอ้นี่เพื่อนๆนะ ปิดกระทะนะเพื่อนๆปิดกระทะน้ำมันเรานะครับ เดี๋ยวสายๆจะโทรให้ตายาเขาเรียกตายานะตายาให้ตายามาส่งแก๊สหน่อยบรรยากาศบ้านๆนะมีรอยสักเปล่า <laughs> มีอะไรนะ <laughs> มีรอยสักบ้างมาครับเพื่อนๆนะทานไส้กรอกด้วยกัน กะว่าจะต้มมาม่านะเพื่อนๆนะ ลืมไปแก๊สหมด ไปทานไส้กรอกกันต่อนะ มาเริ่มมาเด้อเพื่อนๆนะทานไส้กรอกด้วยกัน เมื่อกี้อาจจะโพล้มเพล้มโพล้มเพล้มหน่อยนะครับ นะ ส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆครับ ผักเรา <coughs> มีเมื่อกี้พี่เขา ถามนะ ว่ามีรอยสักเปล่า <laughs> มีรอยสัก ครับ ส่วนมากผมจะเป็น ไม่ได้สักที่แขน นะเพื่อนๆนะจะสักไว้ ตรง แผ่นหลังนะครับ เป็นรูปมังกรนะเพื่อนๆนะเป็นรูปมังกร นะครับ ถ้า เราสัก ที่แขน เวลาเราไป สมัครงานจะ ยากนะครับ แข้งขาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะยาก ถ้าเป็นแผ่นหลังนี่ถ้าเราใส่เสื้อ ก็จะปิดมิดชิดนะพูดง่ายๆนะเพื่อนๆนะ สมัยก่อนผมเป็น ทหารอยู่อุบลราชธานี นะครับ สักมาจากในค่าย ทหารนะครับอยู่ อำเภอวารินชำราบนะครับค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ อยู่ใกล้กับ กัมพูชานะเพื่อนๆนะ ที่เป็นประเด็นทาง การเมืองอะ <laughs> เป็นทหารราบครับเป็นทหารราบนะ อยู่ร.6นะครับ 1,100นะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ไปทานไส้กรอกเสร็จแล้วก็ ลงไลฟ์แล้วเพื่อน <laughs> มาฮะ มีโอกาสก็มาทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆนะครับ ไส้กรอกของเรา อร่อยนะครับ เจ้านี้นะครับ ซื้อมาทานตลอดนะ ถ้าเป็นเช้าๆทำงาน กลับบ่ายนะครับ เดินทางตอนเช้าๆเพื่อนๆนะ ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วเพื่อนๆนะ เห็นแสงสว่างนะครับ เห็นผมชี้เป็นตรงมือไหม นะครับ ด้านหลังจะเป็นชายคลองแม่น้ำเพื่อนๆนะ อากาศดียามเช้าๆเนี่ย พิกัดของผมอยู่บ้านเบิกนะเพื่อนๆนะอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี กินผักเยอะๆ <laughs> ทักทายเพื่อนๆทุกคนครับทักทายยามเช้าๆของวันพุธนะเพื่อนๆนะ บรรยากาศเพิ่ง เลิกงานจากโรงงานมาเพื่อนๆเดินทางมาถึงบ้านนะครับพอดีนั่งทานไส้กรอกก็เลย มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็เฮงๆปังๆเพื่อนๆนะ เงินเดือนออกแล้วนะครับ ก็ ออกมาก็ โอนให้เมียก่อนอันดับแรกนะครับแล้วเมียก็โอนให้แม่ด้วยนะครับ เฮงๆปังๆทุกคนนะเพื่อนๆนะ จะโอนให้ทุกเดือนนะครับโอนให้ทุกเดือนแล้วก็รับบิลค่าไฟมาจ่ายค่าไฟให้พ่อให้แม่นะครับ ผมขออนุญาต ยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ กับผมเป็นคน จังหวัดศรีสะเกษเพื่อนๆนะอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาได้แฟนนะครับอยู่ บ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเพื่อนๆนะสถานที่ทำงานเป็น โรงงานรองเท้าอยู่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็มาทักทายเพื่อนๆมาส่งกำลังใจนะครับ นั่งทานไส้กรอกให้เพื่อนๆนะ นี่สักพักหนึ่งก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่แวะเวียนมาให้กำลังใจนะครับ ไส้กรอกของเราอร่อยแซ่บๆเพื่อนๆนะครับ ผักกรอบมาก เป็นหัวหัวเพื่อน หมดแล้วเพื่อนๆนะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว นะครับ หลุดแล้ว นะครับ อากาศดีมากเพื่อนๆ <coughs> ด้านหลังของเราจะเป็น ต้นไม้นะครับต้นไม้ติดชายคลองแม่น้ำนะเช้าๆนี้ก็จะได้ยินเสียงนก โอ้เยอะเพื่อนๆนะเสียงนกร้องนะครับดีวันนี้ไม่มี ปกติ เวลาเช้าๆอย่างเงี้ยส่วนมากแถวบ้านจะมีตุ๊กแกด้วยนะเพื่อนๆนะตุ๊กแก <laughs> ตุ๊กแกร้องทุกวัน นะครับ สดชื่นสดชื่น อิ่มแล้วเพื่อนๆนะอีกสักพักก็ จะลงไหลแล้วนะครับส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆนะครับบรรยากาศของเราบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ กำลัง บรรยากาศบ้านๆนี่แหละเพื่อนๆนะไม่มีอะไรมากมายกำลังหมุนตัวหน่อย <laughs> กรอกน้ำก่อนเพื่อนๆนะกรอกน้ำสักหน่อยนะครับ ส่วนมาก ถ้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ทางนี้นะเพื่อนๆนะส่วนมากผมก็จะ ทำคลิปนะทำคลิปสร้างรายได้จาก Facebook นะครับเพื่อนๆนะ เปิดหมวดมืออาชีพสร้างรายได้กับการเป็นครีเอเตอร์ที่ดีนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถที่จะติดตามผมได้นะครับเพื่อนๆนะฝากเพื่อนๆทุกคนแวะเวียนให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พิมพ์ โปรไฟล์ก็ เดี๋ยวผมจะลงไว้เดี๋ยวผมจะเอาไปลงทางช่องนี้ให้เพื่อนๆได้เข้าไปติดตามนะเพื่อนๆนะ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยสนับสนุนด้วยนะเพื่อนๆนะครับเด็กบ้านๆนะเพื่อนๆนะด้วยความขยัน แล้วก็ความพยายามจึงได้เครื่องไม้เครื่องมือการสร้างรายได้จาก Facebook นะก็คือ AI นะครับจาก เด็กบ้านๆนะครับ ก็ได้เข้าไปเป็น partner นะครับแล้วก็เป็นคนในครอบครัวของ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะก็ ด้วยความขยันของเรานะครับ ก็ ทำมาประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีเข้าปีที่3นะเพื่อนๆนะก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้รับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ผ่านมาประมาณสักน่าจะ4 อาทิตย์แล้วเพื่อนๆนะผ่านมา4 อาทิตย์แล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดเคาะหัวเคาะใจให้ด้วยวันนี้มีโอกาสก็มาทักทาย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับเพิ่งทานไส้กรอกไปเด้อเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเข้านอนพักผ่อนแล้วนะครับเช้าๆนี้นะครับเพิ่งเลิกงานมานะครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาไลฟ์ทักทาย นะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก่อนนะครับ บรรยากาศบ้านๆเพื่อนๆบรรยากาศบ้านๆไม่มีอะไรมากมายนะครับอยู่กับชนบทบ้านนอกบ้านเรานี่แหละ ไปแล้วเพื่อนๆนะขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับนี่บรรยากาศของเรายามเช้าๆนะดูบรรยากาศไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงแป๊บนึงนะ ด้านหลังของเราจะเป็น หลวงพ่อกวยนะเพื่อนๆนะหลวงพ่อกวยนะครับวัด โคศิรารามจังหวัดชัยนาทนะครับเรานิมนต์มาถึงบ้านนะเพื่อนๆนะใครเห็น ใครอยู่ในคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเด้อเพื่อนๆนะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะเพื่อนๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะเพื่อนๆนะซื้อหวยถูกหวยซื้อเบอร์ถูกเบอร์อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ <laughs> เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะเพื่อนๆนะโอเคครับนะดูบรรยากาศของเราบรรยากาศบ้านๆไปก่อนนะอีกสักพักหนึ่งเลยก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ แต่ขอตัวแป๊บนึงเด้อเพื่อนๆนะ บรรยากาศของเรายามเช้าๆนะครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ เดี๋ยวพาให้ดู ดูหิ้งพระเรา ก็ไม่มีอะไร บรรยากาศบ้านๆ ใช่ไหมเพื่อนๆ โอ้เจ๊เจ้าอารมณ์ไปดิเปิดเพลงแต่เช้าเลยเจ๊เจ้า นะครับบ้านใกล้เรือนเคียง นะ <laughs> ตื่นเช้าเหมือนกันนะเพื่อนๆนะตื่นเช้า นะผมเลิกการเลิกงานมาก็เจอเปิดไฟแต่เช้าๆตลอดนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศเพิ่งเลิกงานมานะครับมีโอกาสก็มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะมายืนยันตัวตนนะครับ ก็ผมอึ่งน้อยนะอึ่งน้อยชื่อเล่นชื่ออึ่งน้อยนะครับ ถ้าเป็นอีกช่องทางนี้ก็อึ่งน้อยร้อยลีลานะเพื่อนๆนะเป็น โปรไฟล์ที่ลูกสาวตั้งให้นะครับวันนี้มาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆของวัน พุธนะเพื่อนๆนะ <laughs> เพิ่งเลิกงานจากโรงงานมา ทักทายครับทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับขอตัวแป๊บนึงนะครับขอตัวแป๊บนึงนะครับ ดูบรรยากาศบ้านๆของเราไปก่อนไม่มีอะไรมากมายหรอกเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศบ้านๆส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบรรยากาศของเรายามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ ขอตัวแป๊บหนึ่งเด้อเพื่อนๆ ทักทายเพื่อนๆยามเช้าๆครับ ไปแล้วเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะเพื่อนๆนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไฟก่อนเพื่อนปิดไฟก่อนนะ